สวัสดีค่ะนั่งลงได้ค่ะ อ่ะเช้าเช้าแบบนี้เช้าเช้าแบบนี้คุณครูจะพาออกกำลังกายก่อนก่อนที่เราจะเรียน วันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ อ่าภาษาไทยเดี๋ยวก่อนที่เราจะเรียนวิชาภาษาไทยเดี๋ยวคุณครูจะพาหนูออกกำลังกายก่อนนะคะ อ่า อ่า คำศัพท์อยู่ตรงไหนคะ อ่าตอนนี้คำศัพท์จะมีอยู่ที่ใต้โต๊ะของนักเรียนทุกคนแล้วนะคะอ่ะก้มลงไปดูซิว่าเรียนซิว่ามันเป็นคำว่าอะไร เอามารวมกันซิเอามารวมกันซิ ไหนรวมกัน อ่ะรวมกันได้เลยรวมกันได้เลยอ่ะรวมกันซิ
ยอยักษ์ยอยักษ์งองู
อ่ารอเอียก็ เรียกเก่งมากค่ะ อ่ากลุ่มที่สามสระเอหายไปไหนสระเอหายไปไหนนะนี่ไงนี่ไง อ่ากลุ่มที่สามได้คำว่าอะไรคะ อ่าสะกดดังๆได้คำว่าอะไร อ่าตอเอียตอเตียงเป็นตอยอตัวอย่างอ่ะเราจะหมุนวงล้ออ่ะรางวัลออกวันนี้รางวัลออกอะไรเอ่ย เงา อ่า ไหนขอดูซิอ่าตัวนี้คือตัวอะไร คุณครูก็จะเปิด สมมติคุณครูคือเด็กหญิง JUBJANG เด็กหญิง JUBJANG กำลังจะเปิดดูแรกมันคืออะไร วอแหวนค่ะ วอแหวนบวกกับสระเอียอ่านว่าอะไรคะ อ่าวอเอีย เดียแต่เราจะให้เด็กหญิง JUBJANG อ่านก่อนนะคะ แล้วเพื่อนทั้งห้องค่อยชวนกันอ่านเข้าใจไหมคะค่อยช่วยกันอ่าน โอเคไหม โอเคค่ะ หนูได้คำว่าอะไร เอาหมุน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  หมุนอ่ะออกมาแล้ว เปิดดูซิคือคำว่าอะไร อ่ะหันไปเปิดให้เพื่อนดู อ่านดังๆเลยนะ อย่าให้คุณครูเสียใจนะ อ่ะกาฟิลได้คำว่าอะไรลูก
รอเรือ
เอาใหม่ออกเสียงชัดรอเรือ
รอเรือ
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
รอเรือ
โชว์ด้วยโชว์ด้วยโชว์ด้วย วันเอาหมุนโอ้โอ้โอ้รางวัลคือมันใหญ่มากอ่ะออกไปแล้วฟินฟินอ่ะหยิบมาหนึ่งลูกค่ะหยิบมาหนึ่งลูกอ่ะฟินฟินเปิดเลยค่ะคุณครูให้หนูเปิดเองพยัญชนะตัวไหนเอ่ยอ่ะกอไก่หันไปให้เพื่อนดูหันไปให้เพื่อนดูกอไก่กอไก่บวกกับสระเอียได้คำว่าอะไรดังๆเลย
กอเอียเอีย
ฟินฟินอ่านถูกไหมคะ เอามามาเดี๋ยว หนึ่งสองสาม
งอเอียบอเงียงอเอียงอเงีย
อ่า เก่งมากเก่งมากอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรเฟิร์สอ่านว่าอะไรคำนี้
เอียบอเงีย
อ่ะอ่ะงอเอียงอเงียเฟิร์สอ่านถูกไหมคะ อ่านน้ำหวานคำนี้น้ำหวานอ่านว่าอะไร เที่ยวอ่ะหันหันไปเพื่อนดูน้ำหวานอ่านว่าเที่ยวเฟิร์สอ่านว่าเยี่ยมถูกไหมคะ แต่ว่าใครอ่านไวกว่าคะ อ่ะผู้ชายปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือหน่อยอ่ะเอามาติดเลยเอามาติดเลยเก่งมากเฟิร์สเฟิร์สเก่งมาก อ่ะมา ทบทวนอ่านอีกรอบนึงแล้วคุณครูจะได้ทำแบบฝึกหัดและมาคำนี้อ่านว่าไม่ต้องพูดนะอ่านเลยหนึ่งสองสาม เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเอง โอเครอบนี้คุณครูจะพาหนูทำเป็นวงล้อสระเอียเด็กๆเคยประดิษฐ์วงล้อสระเอียไหมคะ เคยประดิษฐ์วงล้อสระเอียไหมตามประมาณนี้เห็นยัง เก่งมากเขียนพยัญชนะไทยลงไปเขียนพยัญชนะไทยที่ตัวที่หนูชอบสมมติคุณครูแจง อะไรก็ได้สมมติคุณครูแจงชอบตัวจอจานคุณครูแจงก็จะเขียนจอจานลงไปในนี้คุณครูแจงชอบตัวออ่างคุณครูก็จะเขียนออ่างไปในนี้อีกนะคะเราเขียนเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งตกแต่งเสร็จแล้วเราก็จะตัดตามรอย